สวัสดีชาวสามก๊กออนไลน์ทุกท่านนะผม แล้วก็ สมาชิกคนชมรมคนชอบเล่นเกมสามก๊กเถื่อนออนไลน์นะผม วันนี้ก็มาดูพามาดูอาชีพต่างๆนะผมว่าแพทปัจจุบันมีอาชีพอะไรบ้างนะผม เดี๋ยวเรามาเริ่มที่อาชีพแรกกันเลยนะผม อาชีพองครักษ์นะผม อาชีพองครักษ์นี่ก็ สามารถเล่นได้สองสายนะผม สายสายแรกก็คือสายโจมตีนะผม สายที่สองก็คือสายตีโต้นะผม เล่นได้สองสายนะผม โอเค ก็จะประมาณนี้ผม สายอาชีพองครักษ์นะผม ต่อมา อาชีพจักรกลนะผม ก็เลือกชายก็ได้ยิงก็ได้ผม อาชีพจักรกลแล้วก็สามารถแบ่งออกเป็นสามสายด้วยกันนะผม สายแรกก็คือสายโจมตีครับผม สายที่สองสายปัญญา สายที่สามสายตีโต้ โอเคนะผม ผมเจอบ่อยมากครับ สายปัญญาเนี่ยผม หลังๆนี่โหดมากครับผม ปัญญา ก็มีโจมตีบ้างผม ตีโต้นี่ก็บอกนานๆจะเจอทีครับผม โอเค น่าจะประมาณนี้ครับผม จักรกลก็มีสามสายนะผม ที่สามารถเล่นได้ครับ ต่อมาก็คืออาชีพขุนพล แห่งสามก๊กออนไลน์ครับผม ก็สามารถเลือกได้ชายก็ได้ยิงก็ได้ผม อาชีพขุนพลนี่ก็สามารถเล่นได้สองสายด้วยกันก็คือสายแรกก็คือสายโจมตี สายที่สองก็คือสายตีโต้ โอเค แบ่งเป็นสองสายนะผม โจมตีกับตีโต้นะผม อาชีพขุนพล ต่อไป อาชีพจอมยุทธ สามารถเล่นได้สองสายด้วยกันที่เห็นบ่อยๆนะผม เฮ้ยสามสายก็ได้นะสามสายสามสาย สายแรกก็คือสายโจมตี แล้วก็สายตีโต้ แล้วก็สายคุม มีสามสายนะผม สำหรับอาชีพจอมยุทธนะผม โจมตี ตีโต้ แล้วก็คุมครับผม ต่อมา อาชีพกุนซือนะผม ก็แนะนำให้ เล่นอาชีพเดียวครับผมคือสายคุมครับผม เป็นสาย support ที่ดีที่สุด บอก็ได้ บอสก็ได้ ได้ทุกอย่างครับผม กุนซือ หนึ่งเดียวในโลกครับผม ต่อมาอาชีพจอมเวท จอมเวทก็คงจะต้องยิงแดงจัดๆใช่ไหม เล่นได้สายเดียวก็คือปัญญาตบะครับผม ยิงแดงจัดๆนะผม สำหรับอาชีพจอมเวท โอเคนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากก็น่าจะประมาณนี้ครับผมคร่าวๆ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูว่าเริ่มต้นเกมเนี่ย เราจะได้ไอเทมอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวตัดตัดไปดูช่วงข้างในเกมแล้วนะผม โอเคแล้วครับผม หลังจากเราสร้างตัวละครเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ให้เราวิ่งมาตรงกลางแมปครับผม วิ่งมาตรงกลางแมป สำหรับอาชีพองครักษ์นะผม ให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะผม ผู้สอนองครักษ์ เราคุยกับเขา แล้วเขาก็จะให้ถุงองครักษ์เลเวลสิบมานะผม ในการเริ่มต้น หลังจากนั้นให้เราวิ่งมาหา เอ็น พี ซี รับไอเทม เราคุยกับเขาเลย ต่อมาให้เรามาคุยกับนักพรต นักพรตก็จะให้ยาคูณ skill มานะผม เป็นไอเทมเบื้องต้นนะผม ในการเก็บเลเวล เราคุยกับเขาต่ออีกครั้งหนึ่ง คุยอีกครั้งหนึ่ง สีแดงเนี่ยผม บุยก๊กนี่ก็สีแดงนะผม โจกก๊กนี่ก็สีเขียว งอกก๊กนี่ก็สีฟ้านะผม แล้วแต่ผู้เล่นอยากจะเลือกเลยผม ว่าอยากเล่นสีไหน โอเค เดี๋ยวเราลองเข้าไปก่อนนะผม ต่อมาอาชีพจักรกลนะผม อาชีพจักรกลให้เราวิ่งมา หา เอ็น พี ซี ที่เขียนว่า จักรกลขั้นต้นนะผม เราคุยกับเขาเลย เรากดรับมา พร้อมแล้ว อันนี้มันให้ทำ quest นะผม ไม่ต้องทำก็ได้นะ เรากดปิดไปเลย เพราะเราได้ของมาแล้วนะผม ไอเทมจักรกล เราได้หุ่นยนต์มาแล้วนะสำหรับอาชีพจักรกล หลังจากนั้นให้เราวิ่งมาหา เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิม รับไอเทม เขาก็จะให้ของมาเริ่มต้นนะผม จะได้เก็บเวล เก็บตังค์ง่ายๆขึ้นนะ เราคุยกับเขาเลย อันนี้เดี๋ยวผมขอไปอยู่จกก๊กนะ ต่อมาอาชีพขุนพล ก็ ไม่มีอะไรมากครับ อาชีพเก่าก็ สามารถวิ่งมารับไอเทม ตรงกลางแมปได้เลยนะผม รับมาแล้วก็ไปได้เลยครับ เข้าทุกสีแล้วตอนนี้ <laughs> โอเค อาชีพจอมยุทธก็เหมือนกันนะผม ไม่มีอะไรมาก ให้มาคุยกับตัวนี้เลย เขาก็จะให้ ของแถมมาช่วงเริ่มต้นนะผม แล้วก็ คะแนน skill ติดตัวนะผม วิชา skill ติดตัว ต่อไปก็เลือกปก คุยกับนักพรตส่งตัว แล้วก็เลือกเอาว่าจะลงสีไหน ต่อมาก็ อาชีพกุนซือก็เหมือนกันนะผม ก็ คุยกับ เอ็น พี ซี รับของ แล้วก็ดูของว่าได้มาหรือยัง แล้วก็เช็ค skill นะผมได้มาครบแล้วเนาะ skill ติดตัว แล้วก็ไปคุยกับนักพรต แล้วก็ส่งไป เลือกก๊กตามใจชอบเลยนะผม ต่อมาอาชีพจอมเวท อาชีพจอมเวทคุยมารับตรงนี้ แล้วก็นักพรต จริงๆมันมี หรือใครว่างก็สามารถทำได้นะผมกดไปเลยครับ วี พี กับคะแนนคูณ skill เรากดนี่มา มันมีอีกอันนึงครับผมสำหรับ สี่อาชีพนะผมที่สามารถทำได้นะ รับคะแนน skill ฟรีนะผม ห้าพัน กับ มีสองจุดนะผม อาชีพที่ทำได้มีอยู่สอง สี่อาชีพผม อาชีพขุนพล กุนซือ จอมเวท แล้วก็จอมยุทธนะผม สามารถทำได้นะผม ก็คือ ตีให้ได้เลเวลสองนะผม แล้วก็สมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ ก็จะได้คะแนน skill มาฟรี ห้าพันนะผม แต่ว่าผม ผมมองว่ามันเสียเวลานะผม ออกไปเก็บเวลข้างนอกดีกว่านะผม แล้วก็ตัวนี้ ทดสอบ เขาเกาหลี มันให้เราถอดออก อ่าโอเคครับผม อันนี้ผมลองทำให้ดูเฉยๆนะ ไม่ต้องทำตามก็ได้นะ แค่ทำให้ดูเฉยๆว่ามันสามารถทำได้นะ เอ็น พี ซี สองตัวนี้ สี่อาชีพนะผม มีอาชีพขุนพล จอมยุทธ กุนซือ แล้วก็จอมเวททำได้ครับผม โอเค หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วให้เราเลือกก๊กนะผมตามใจชอบนะผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูไอเทมก่อนคร่าวๆว่ามีอะไรบ้าง เซิร์ฟเวอร์นี้ ก็ประมาณนี้ผม อ่า แฟนซีครับผม costume ต่อไปก็ถุงโชคดีเนาะ โอเค ประมาณนี้คร่าวๆ ก็ ไม่มีอะไรมากก็ bot ก็สามารถเช็ค monster ให้เหมาะกับตัวละครเราได้นะผมว่าเราอยาก bot ช่วงไหน เช่น เราเอาเมาส์ไปชี้ตาม map เนี่ย มันก็จะบอกว่ามี monster level เท่านี้เท่านี้เหมาะกับตัวเราอะไรเงี้ย มันก็จะบอก ผมแนะนำให้ bot monster ที่มี เลเวล เกินกว่าเราประมาณสัก ไม่เกินสักสิบเวลนะผมกำลังดีครับผม มันจะได้ อี พี เยอะครับผม โอเค สำหรับเมืองสีฟ้า แนะนำให้บอทตรงนี้นะผม เมืองสีฟ้า คุณพลจูเหมาเข้าไปแล้วมันจะเป็น monster มันจะเยอะกว่าข้างนอกครับผม แล้วก็มีบอสเกิดด้วย บอสจะเกิดช่วงกลางๆนะผมแล้วก็ประมาณตรงนี้ก็มีบอสเกิดด้วย ก็ระวังกันด้วยนะผม ให้เราทำการ ติ๊ก ในการบอทอ่ะเขาเรียกติ๊กบอทอ่ะให้มัน หลบบอสอัตโนมัตินะผมถ้ามันเจอบอสมันก็จะหลบเองนะผม แล้วก็บอทไปเลยนะผม ส่วนเมืองสีแดงนั้น ให้เราวิ่งมาทางนี้ อ่า เลยจิ้งนะผม เราก็กดคุยกับเขาไปเลย แล้วก็เหมือนเดิมนะผม ติ๊ก หลบบอสด้วยนะผมให้มันหลบบอสอัตโนมัติถ้ามันเจอบอสนะผม แล้วกดบอทไปเลย อย่าลืมกดอัพ อันนี้ด้วยนะผมสำคัญเหมือนกันนะ ขายแพงกับ ขายแพงนะ เวลาเราบอทได้ขยะมาเยอะๆเนี่ยเราจะได้ มีตังในการเริ่มต้นเกม ได้เร็วขึ้นนะผม ส่วน สีเขียวนั้น ก็เหมือนเดิมให้เราวิ่งมาทางซ้ายมือนะผม หมีฟางนะผม เอ็น พี ซี ตัวนี้ สามารถเข้าไปบอทได้นะสำหรับสีเขียว ก็เหมือนเดิมนะผมไม่มีอะไรมาก ติ๊กหลบบอสเหมือนเดิมผมแล้วก็บอทไปเลยครับ ก็ อย่าลืมกด วี พี แล้วก็ ยาคะแนน skill ด้วยนะ เพื่อการเก็บเลเวลที่เร็วขึ้น ก็ไม่มีอะไรมากผม เดี๋ยวผมตัดไปตอนเลเวลยี่สิบเลยแล้วกันนะครับผม จะได้มีอะไรแนะนำอะไรอีกนิดหน่อยครับผม
One hour later.
โอเคนะครับผม หลังจากเราบอท จน ได้เลเวล ยี่สิบ กว่าๆแล้วนะครับผม ให้เรา วิ่งหา เอ็น พี ซี นะผม มันจะมีทั้งสองข้างนะผม มีทั้งขวาแล้วก็ซ้าย เกือบเกือบสุดแมปนะผม ก็จะวิ่ง เอ็น พี ซี ก็ชื่อว่า ขุนพลจูตี้นะผม ให้เราเข้าไป กดก็คุยกับเขาแล้วก็ไปยังตลาดนัดนะผม เพื่อที่จะไปรับไอเทม เริ่มต้น จะมีทั้งหมด สี่อาชีพเท่านั้นนะครับผมที่ สามารถมารับได้นะครับผม ก็จะมีขุนพล อ่า ขุนพล จอมยุทธ กุนซือ แล้วก็จอมเวทนะผม ให้วิ่งมาทางด้านซ้ายมือนะผม วิ่งมาเกือบเกือบสุดแมปนะผม ก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี ที่เขียนว่าเจ้าหน้าที่แนะนำมาให้เราคุยกับเขา นี่นะผม เขาจะเขียนว่าขุนพลจอมยุทธกุนซือนะผม เราก็กดคุยเข้าไป รับได้ ทุกๆสิบเลเวลนะผม ตั้งแต่เลเวลยี่สิบขึ้นไป แล้วก็เลเวลสามสิบ เลเวลสี่สิบ เลเวลห้าสิบ มีเฉพาะสี่อาชีพเท่านั้นนะผม ขุนพล แล้วก็ จอมยุทธ กุนซือ แล้วก็จอมเวทนะผม เรากดรับไปเลยนะผม เขาก็จะให้พวกชุด อ่า เป็นการเริ่มต้นนะผม ว่า ให้เราบอท มอน ได้ถึกขึ้นกว่าเดิมนิดนึงครับผม โอเค สำหรับอาชีพจักรกลนั้น เขาให้กล่องมาแล้วนะผม กล่องก็จะอยู่ในกระเป๋าของเขานั่นเอง แล้วก็มากดเปิดนะผม โอเค แล้วก็กดเปิดนะผม โอเค เขาก็จะให้มาทั้งเซตนะสำหรับอาชีพจักรกลนะผม เราใส่เข้าไป อันนี้สาย สนับมือนี่น่าจะเป็นสายตีโต้นะผม อันนี้น่าจะเป็นสายโจมตีนะ เอาใส่เข้าไป ใส่เข้าไป โอเค เราก็ได้ทั้ง เซต ของเขานะผม สำหรับสายอาชีพ องครักษ์นะผม อาชีพจักรกลก็เหมือนกันนะผม เขาก็จะให้กล่องมาครับผม อยู่ในกระเป๋าตัวเองครับ ไม่ต้องไปที่ตลาดเหมือนอาชีพอื่นๆนะผม เรากดเปิดมา ก็เขาจะให้ชุดอาวุธป้องกันก็คล้ายๆกันเนี่ย คล้ายๆกันนะผม ก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาดูไอเทมในเมืองก่อนว่ามีเขาขายอะไรบ้างครับผม ก็เขาก็จะมี อันนี้เขาขายเฉพาะในเมือง ในเมืองหลวงครับผม ของทั้งสามเมืองครับผม ก็จะมี เมืองแดงก็คือวุยก๊ก เมืองฟ้าก็คือง่อก๊ก เมืองเขียวก็คือเจ้าก๊กครับผม เขาก็จะขายแบบนี้ทุกเมืองครับผม มีพรหมพิกัดแล้วก็ ยารีครับผม แล้วก็ พักดี มีพรหมชุบด้วยครับผม แต่ก็ ราคาก็จะแพงนิดหนึ่งครับ มียา มียาท้ออะไรเงี้ย มีพันลีโอเคครับผม โอเค เรามาดูราคาคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ครับผม มีอะไรอีกอะ ป้ายครับผม ป้าย สำหรับป้ายทหารนะผม ให้เรามาดูที่ค่ายครับผม เมือง เริ่มจากเมืองแดงก่อนนะผม เมืองวิก๊ก เราเข้าไปเลยครับ ค่ายทหารนะผม เมืองหลวง ขายเฉพาะเมืองหลวง ของทุกสีนะผม เดี๋ยวเรามาดูเมืองสีแดงของวุยก๊กครับผม เข้าไปที่จ้างทหารนะผม ก็จะมีป้ายพลสิบสองครับผม ขาย อยากปั้นอะไรก็เต็มที่เลยผม มีเฉพาะสองขาเท่านั้นนะผมสี่ขาไม่มีนะ ประมาณนี้ครับผม ป้ายทหารระดับสิบสองครับผม ต่อมาเมือง เมืองสีเขียวนะผมเมืองเฉิงตูครับผม แล้วเข้าไปจ้าง ก็จะเป็นป้ายทหารระดับสามสิบหก ของอ่า สายสองขานะผม เขาเรียกกันว่าสองขาแล้วก็เรียกตามกันเข้าไป <laughs> ประมาณนั้นผม ป้ายสามหกอยู่ที่เมืองเฉิงตูนะผม ป้ายพลสิบสองอยู่ที่เมืองลั่วหยางผม ต่อมา อ่าเมืองเยียนเยี่ยนะผมเมืองสีฟ้านะผมก็ จะขายป้าย ป้ายจอมนะผมระดับห้าสิบหก ก็จะประมาณนี้นะอาชีพทหารนะผม อาชีพสายคุมทั้งหลายครับไม่ควรพลาดนะผม สามเมืองสามสีครับผม หลังจากที่เรา เอ่อ เอ่อได้ของ ต่างๆแล้ว ต่อมาเรามาดูจุดบอท จุดบอทตั้งแต่เวลยี่สิบขึ้นไปยันสามสิบ ก็มอนมันจะเยอะมากผม ผมแนะนำเมืองเมืองสองของทุกเมืองครับผม เริ่มจากเมืองลั่วหยางก่อนนะผม โอเคเราไปก่อนวาร์ปก่อนนี่นะ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผม เมืองสวีซังครับผม ให้เรามาคุยกับตัวนี้แล้วเข้าไปเลยครับผมมอนจะเยอะมากครับผม เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ครับผมเอาบอทข้างในเลยนะมอนเยอะมาก เมืองเขียวก็มีนะผม เมืองสร้างหยงครับผมก็ เอ็น พี ซี ตัวนี้ให้เราเข้าไปบอท มอนมันก็จะเยอะทำให้เราเเก็บขยะมาขายได้ได้ดีนะผมช่วงต้นเกมนะผม ช่วงเริ่ม เริ่มเกมก็สามารถบอทขายขยะได้ดีครับผม ต่อมาเมือง เมืองกินเยี่ยเมืองสีฟ้านะผมให้เรามาเมืองลู่เจียงนะผม เอ็น พี ซี ตัวนี้เลย ให้เราวาร์ปเข้าไป ก็เอาไปบอทข้างในนะมอนมันจะเยอะ ก็จะขายขยะแล้วก็ได้ตังค์เริ่มต้นเกมได้เร็วขึ้นนะผม โอเคนะผมผมก็ไม่มีอะไรจะแนะนำแล้วนะผมถ้ามีอะไร เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ ให้โหลดเกมนะด้านล่างคลิปนะผม ก็ มีอะไรที่ยังแนะนำไม่ครบก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะผม กราบลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบนะผม โอเคไปก่อนนะครับผม อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับผม ตอนนี้เลเวลตันอยู่ที่ แปดสิบสองครับผม เดี๋ยวลืมลืมพามาดูป้ายเลเวลนะ ไปเมืองเขียวแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวพามาดูป้ายอะ เลเวลเซิร์ฟครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์นี้ตันอยู่ที่เลเวลแปดสิบสองนะผมทหารน่าจะอยู่ประมาณเก้าสิบสองเป็นลูกภูตอยู่นะตอนนี้ ก็จะประมาณนี้ผมเดี๋ยวเราดูวอลกันว่าวอลเยอะไหม เมื่อวาน อันดับสงคราม ก็ วอลประมาณหกสิบคนนะผมหกสิบท่านนะผม ประมาณนี้ผม คร่าวๆครับผม โอเคนะผมน่าจะไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันผม สวัสดีครับผมขอบคุณครับที่ทนรับดูรับชมมาจนจบคลิปผมขอบคุณครับ